สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานสังอุยครับ วินซิ่งสลิงทองคำวันนี้อยู่ที่อำเภอพะยืนครับจังหวัดขอนแก่น กับเหตุการณ์รถเกี่ยวข้าวติดหล่ม เจ้านาบุญพัฒนาครับ นี่ครับ ขุดเหมือนเดิม โดยช่างตั้มครับ
ยำได้ก็ได้บ่พอไอ้ตัว
เดือพัดมาเล่นกับบ่ได้บัตรที่ใด
เสียเปล่า
บัตรที่ใดเอียนพัดกันย้อนเอาตาไปหลักของเขากันวะ
เออนี่ครับพี่ผู้ใหญ่ครับ เทรลเลอร์รับจ้างครับพี่ นี่ครับ ทั่วไทยครับผม สนจิตสนใจครับ ติดต่อพี่ผู้ใหญ่ได้ครับ พี่ผู้ใหญ่มีเบอร์โทรป่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
อ่า
หกสองสามห้าสี่ห้าสามครับผม
ครับ ครับ นี่ครับเทรลเลอร์นะครับ
ครับเทรลเลอร์ทีมงานช่างอุ้ยครับผม
สำหรับ พี่น้องท่านใดครับ อยากย้ายรถนะครับ งานฉุกเฉินนะครับ เรียกใช้ได้ครับ พี่ผู้ใหญ่ครับ ใกล้ไกลไปได้หมดครับ ราคาต่อรองหน้างานครับผม
แฟนน้ำไม่ได้บอก
โอ้รถคืองามเถอะวะ
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานอนดูช่างอุ้ยตลอด
เออ <laughs> เป็นไงบ้างนะพี่
อาทิตย์ที่ผ่านมานอนดูช่างอุ้ยตลอด
เออทบทวนวิชาเลย
ไม่คิดว่าจะต้องมาใช้บริการ
<laughs> นี่พี่มาจากที่ไหนครับ
อันนี้มาจากพิจิตรครับ
โอ้ เมืองชาละวันเลยครับ
อาการหนักไหมช่างอุ้ยอย่างนี้
ก็ถามว่าหนักไหม ถ้าทำไม่ถูกเราถ้าเราทำไม่ถูกวิธีมันก็จะบานปลาย นะครับ มันไม่เหมือนรถที่ติดติดคู่นะ ถ้าติดตะแคงเนี่ย ถ้าเราอ่านเกมไม่ทะลุแล้วก็มันก็จะยุ่งหน่อยนะครับ ต้องอ่านเกมไม่ขาด แต่ ยับมาอีกนี่ยับมาซื้อหลอกสดนี่ เออ
ช่างอุ้ยตีด่วนมาเลยอ่ะ
โอ้กลัวไม่ทันใจพี่ครับ
โทรสี่ทุ่มนี่ตีสะตีสองแล้วมั้งถึงเนี่ย
<laughs> ไม่แต่เป็นรถเอ่อเครื่องมันเล็กเนี่ยไม่ถึงง่ายนะครับ
อืมใช่
แต่รถพี่แกวิ่งดีจริงๆ
เท่าไหร่เคสิบสาม
ครับวิ่งทำเวลาได้เลย ทำเวลาแบบด่วนสุดๆนะ แต่น้ำมันเรื่องน้ำมันไม่ต้องห่วงนะครับ
<laughs> ใช่เครื่องมันใหญ่
เออ
เครื่องบิน
โอ้ ไหนล่ะ
บ้านเฮาบ่มีเลย
ได้ยินแต่เสียง โอ้ เครื่องบินครับเครื่องบิน โอ้ มาเบิ่งเครื่องบินไกลแต่เนาะบ้านนี้ มีคนมาส่งข้าวแล้วครับนั่งเครื่องนั่งเครื่องมาเลย นี่
รับแทนเขาที่
นี่ครับน้ำ
รับเลย
ดีไม่มีน้ำครับ
ว่าสาวที่ไหน
แต่มีน้ำนี่ยุ่งเลย
เดี๋ยวมันจันมาอีก ไปจับตากองไฟเหมือนก้นเหยียบ
อ้าวพร้อมแล้วลุยครับ
ที่ต้มแล้วก็ได้อ้ายมาโปะเลย
ดินนี่มันต้องขยับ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 ให้ดินมัน เหลว มันถึง
ให้ดินมันเหลวดีอยู่
เอาอีกแล้วครับรถวินติดลมแล้วครับ เอาอีกแล้ว ช่างต้างานเข้า รถติดลม
ระวังไฟนะ
นี่ครับ มาตามกันต่อครับ
โอ้ยจะมันดีใจแห้งซะเด้อบาดเนี่ย โทษโทษโทษมานอนอยู่ไหนอยากอายคนเนาะ
ยักษ์ก็แม่
มานอนอยู่ใสอยากอายคนขึ้นเมียบ้าน
บ่
บอกจนคว้าแหบคนนั่นน่ะจักก็เนาะ
ว่างได้ก็แม่
มันนอนอยู่แต่หมู่บ้านนี่ขึ้นเมียบ้านเมียซองบ้านอยู่พิจิตร
บ่ โอ
เมีย้บ้าน เมียบ้านเกิดเมียนอนเจ้าพุ่นน่ะ
อืม
อืม
สู่วิน
สุดยอดป่ะแม่
สุดยอด
สู่รถวินบ่ได้บัดเนี่ย
ป๊าด
โอ
บ่ว่าแตาสิมาดึงมันบ่ขึ้นอันรถอันสุพรรณนั่นน่ะเขาก็ยอม
้ บ่ครับ
เออเว้าบ่สุแนวปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าหน้านี่ก็เว้า
สู่สร้างอุ้ยบ่ได้
สู่สร้างอุ้ยบ่ได้เนี่ย
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับขอบพระคุณหลายครับ
ยกโป้เลยยกโป้ยกโป้ เก่งมาก
นี่ครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้ยจะเป็นเก่งไห้รถแม่
อ่า
สิได้โปรโมทให้อยู่ในสร้างอุ้ยเนี่ย
บ้านเนี่ย
ครับอุปสรรคมีทุกที่ครับ
แม่นเอียงมันสิเกิด
ครับ นี่ครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ปลอดภัยดีครับ ไม่มีอะไรเสียหาย ข้อดีของการใส่ทีมงานสร้างอุ้ยครับแบบนี้แหละครับผม ขึ้นมาเกี่ยวเขาได้ต่อครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ที่ให้ โอกาสได้รับใส่พี่น้องครับ ฝากน้ำพี่น้ำน้องนะครับเด้อรถเกี่ยวเขารถแมคโครครับ ติดลมตกสะตกคลองครับสร้างอุ้ยซอยได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด บ่ขึ้นบ่เงินคือเก่า ลาไปแล้ว สวัสดีครับ